สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องมาที่ผมนะครับวันนี้เบิ้งครับนะนี่คือชื่ออะไรพี่น้อยปุ้มปุ้ยไหม
ปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ยนะครับนะเป็นลูกของ
เอ่อฟินิก
ตัวนี้ลูกฟีนิกซ์บวกกับ
หนึ่งนะ
หนึ่งนคร
หนึ่ง หนึ่งนคร
หนึ่งนครนะฮะ โอ้พี่น้อยผสมใหม่ยังครับ
ผสมใหม่แล้ว
ผสมใคร
ผสมโกโก้หมอเอ
อ๋อผสมคลอบบ้านะรอบนี้นะไม่น่าพลาดอะนะ ตัวนี้สายเลือดสุดยอดตัวเนี้ยนะครับ ดังสุดยอดนะดังดีปะต้อง
อย่างไง
ดังสวย นะ ตัวหนาลึกนะครับ ใครบอกว่าอินโดบราซิลมีแต่โครงกระดูก มีมีแต่โครงผอมๆแห้งๆ ต้องมาดูฟาร์มนี้นะครับนะบ้านฟาร์มพี่น้อยนี้นะครับ นะใหญ่โตมโหฬารนะ ดังเป็นไงดังของฟิลิปไหม
พี่ผมบอกว่าทำไมแกเลี้ยงวัวอ้วนทุกตัว
อ้าวฟาร์มเสียน้อยเนาะ
อันนั้นก็สุลต่าน
นะเจ้าเจ้าของโรงงานอาหารถ้ายังเลี้ยงผอมนี่มันก็เกินไปแล้วเนาะ เออ
เอ่อแม่เป็นลูกสุลต่าน
ไปดูเติ้ง
ตัวก็ได้เป็นลูกสุลต่านแต่แม่น่ะ
นะสวยสดงดงามไหม พี่น้อยผ่านยังนี่ผ่านรอบยัง
ยังยังถึงรอบ
อ๋อครับนะรอผ่านรอบนะครับ เพิ่งผสมไป
แต่นั้น
อ๋อตัว
ซันอ่าซันแล้วก็
มัน สวยสดงดงามจริงๆ เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม
ตัวนั้นแม่ลาบาโต้แดงกาสินเนาะตัวเขา
เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม ไปเลี้ยงเชียงราย
เออตอนนั้นผมไปดูไอ้ตัวโตมันเป็นตัวเมียอยู่ยางตลาดไปถึงมันไม่แกงกัน
เนี่ยสวยงามมาก
ยางสองมาเลย
โคนกำกลางบานปลายก้อยนะครับเนี่ย
วัวไก่
หน้าทางดังคม
ตัวเมียได้แชมป์
นะสุดยอดนะครับ
แชมป์หรือเปล่า
นะสวยงามจริงๆฮะ
อยู่ที่ยางตลาดจังหวัดกระบี่
โอเคครับผมนะฮะโอ้สวยจริงๆนะครับ
นานแล้วนานแล้ว น่าจะ
อัปเดตให้ชมครับนะสำหรับน้องปุ้มปุ้ยนะครับนะผสมเรียบร้อยนะรอ ผ่านรอบรอตรวจท้องนะครับ สวัสดีครับ